แนะนำกริชปันจางเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้จะพิเศษตรงที่หนึ่งด้ามจะเป็นพระพิราพลดรูปที่ค่อนข้างชัดเจน และก็ยังมี ติ่งหรือว่ายังจะมีมวยผม ที่แปลงเป็น ปุ่มหรือว่าติ่งอะไรบนบนกระหม่อมอย่างนี้นะครับ หน้าก็ยังเป็นพิราบแต่ว่าหน้าเกลี้ยงเกลาแล้ว ดอกเกาะก็จะเป็นดอกเกาะทองเหลือง เดิมทีน่าจะเปียกทองด้วยนะครับ ฝักก็สเปเรือฝักซาริบูแลตามขนบ ไม้แก้วป่าทอง ท่อนฝักก็ประดู่ที่คัดสรรมาอย่างดี ปลายฝักนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจชนิดไม้นะครับ อันนี้สวยงาม มาดูใบกัน ใบกิจนี่นะครับจะเป็นลักษณะของอนอแล มีการเซาะร่องครึ่งโคนใบนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นใบเรียบ ใบหน้าแบนนะครับ ใบหน้าแบนหน้าตักหก ใบหน้าตักหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่นะครับ ใบ เขาเรียกอะไรนะ ใบหลิว ใบโค้งงอได้ ซึ่งว่ากันว่า ถ้าแทงใครแล้วมันจะดีดตัวเองออก คือแทงแล้วมันไม่ติดที่ผูกมันจะดีดออกมา ประมาณนั้นนะครับอันนี้ผิวยังผิวเดิมๆ ดูจากเหล็กตรงนี้แล้วน่าจะเป็นกาเป๊ะด้วยนะครับ กาเป๊ะคือเหล็กสวมแล้วก็ต่อยอดลงมา ผิวเดิมๆนะครับอันนี้สวยงาม อ่าดู เรามาดูปุติงก็ นี่นะครับ ยังสวยงาม อันนี้เดิมๆเลยครับ เขา เล่มนี้นี่เขาฝากมาปล่อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาคุยได้นะครับ ผิวเดิมๆ ผิวมันเข้าใจว่าผิวแบบนี้น่าจะ น่าจะอะไรนะ เคลือบผิวด้วยไขมันสัตว์นะครับ ก็ ยังไม่เคยเปิดผิวใบเลย อันนี้ดีงาม ถ้าใครสายอนอแลสายปัญจางพิเศษพิเศษก็ เล่มนี้ น่าสนใจบ้าง